สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ลอนดอนนะคะ อันนี้ก็อยู่เราอยู่ในห้องนั่งเล่นของพี่เอง มาอยู่ด้วยกันก็ฟ้าก็บอกว่าเอออยากให้มีเรื่องพากลัวไม่มีอะไรจะพูดไง เราก็กำลังจะเดินออกจากบ้านของพี่ คือพี่มาอยู่ลอนดอนชีวิตมันก็ค่อนข้างลำบากอะไรเงี้ย คุณเชื่อป่ะว่านี่ ถ้าเชื่อว่านี่เป็นบ้านอะพิมพ์หนึ่ง แล้วเชื่อป่ะถึงมีคนเชื่อ
นัดเจอกันที่
เรื่องปะ
Four Seasons เพราะว่าฉันปวดฉี่มาก ก็เลยแวะเข้ามาฉี่ก่อนนะคะ
ใช่ แล้วถึงปุ๊บก็คือมากินมะกอกกูเลย อย่างแรกที่ทำอ่ะสนิทกันขนาดนั้นก็คือหยิบมะกอกในแก้วของพี่อะกินเลย
ก็นางกินเสร็จแล้วแล้วมะกอกมันเหลือ2อัน มาถึงปุ๊บหิวอ่ะขอกินมะกอกก่อนนะ
ใช่ หยิบมะกอกเลยตอนนี้FAROSEก็อยู่กับพี่ลูกกอล์ฟที่ลอนดอนนะคะ
อันนี้ดีไซน์อันเนี้ยสร้างเมื่อตอนครบรอบ 75 ปีไง
75 ปีไง
แต่ปัจจุบันบริษัทคือเลยไปแล้ว
ใช่
9ไม่ก็74บวก23ไง
เอาละค่ะวันนี้เราจะรู้ไหมคะว่า
74บวก 23ก็เลข4 ก็กลายเป็นเลข 7 ก็
เวสป้ามีอายุเท่าไหร่
อันนี้กระเทยอักษรคุยกันเรื่องตัวเลข
อ่ะ หลังจากเถียงกันมานานสรุปแล้วนะคะ ปีนี้เวสป้าครบรอบ 78 ปีค่ะ มาเป็นเวสปิสตี้กับเราสิคะ Viva la Vespa
วันนี้ด้านหน้าของ Four Seasons ที่เราตรงนี้ยืนอยู่นะคะ จะมีงานชื่อว่า London Fur ยังไม่เห็นใช่ไหม
ยัง
เมื่อกี้เดินผ่านแล้วเห็น London Fur
นี่เรื่องจริง
เขาแต่งตัวเป็นแมวเป็นหมาอะไรกัน
ไม่รู้เลย
อ้าวนี่ไปดู
ก็คือว่าตอนแรกนางบอกว่าให้รีบเจอก่อนที่จะมืด เพราะว่านางบอกว่าตอนแรกนางบอกว่าเอออยากได้แสง
แล้วคำว่าอยากได้แสงต้องอธิบายนะอยากได้แสงแบบ sunlight ไม่ใช่อยากได้แสงแบบหิวแสง
แบบหิวแสง แล้วประเด็นคือลอนดอนตอนนี้จะบอกนะคะว่า
โอ้ย
3:59กับ4 โมงอะแสงไม่เหมือนกันแล้ว ไหนไปแล้วเหรอ
เขาไปแล้ว
เอาไปตามเอาตาม
เมื่อกี้เขาอยู่ตรงนี้กัน
คือ พี่จะบอกนะคะว่าตั้งแต่พี่อยู่ลอนดอนมานี่ไม่ใช่กิจกรรมที่พี่ทำ การวิ่งตามหาคนที่
เนี่ย
ไหนอะคือยังไง
น่าจะไป
นางแต่งเป็นอะไรแมวเหรอ
เขาแต่งเป็นแบบเป็นอะไรที่มันขนๆน่ะ
โอเคโอเค
เดี๋ยววิ่งหน่อย
โอเคอ่ะไปไป
เคยไหมทำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยอีบ้ากูจะมาทำอะไรอย่างงี้ทำไมล่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงน่ารักไหม
ฟาโรส เขาจะให้เราถ่ายไหม
ถ่ายได้ถ่ายได้
เรา mingle ได้ไหม อ่ะเดี๋ยวพี่จะไป โอเคโอเค ว่าอุ้ยฟาโรสอุ้ยงานใหญ่
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเยอะมาก
เราเดินไปเลยเราเข้าได้เลยเราเข้าได้เลย
เข้าได้เลยเหรอ
เราเข้าได้เลย เราอยู่ใน parade ได้เลย ตั้งแต่อยู่ลอนดอนมาไม่เคยเจอกิจกรรมนี้อะพุ่งตรง
เรื่องบางเรื่องมันจะเกิดเพราะมีคนมา
ใช่ อันนี้ไม่เคยเลย Impressive.
งงเจ้าเมืองงง
Hello there. How are you?
Are you cold?
No.
Oh เนี่ยต้อง mingle เลยนะ คือลอนดอนจะเป็นเมืองที่ happening แบบเนี้ย แล้วก็ทำอะไรก็ทำไปเลย
คำถามนะ
โอ้ผู้ชายข้างใน
เดินไปไหนอ่ะ นี่รู้เหรอ <laughs> แล้วเดินตามเขาไปอ่ะ
ฟาโรสคือนี่คนละทางกับไปร้าน FAROSE
โอเค
FAROSE อยากตามงาน fur เนี้ย
ให้ดูเฉยๆว่านี่คืองาน fur
โอเค
London Fur
โอเค ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่อยู่มา ไปไปมามาจะ15 ปีแล้ว นี่เป็นครั้งแรกของ Oh hi
You've got an amazing hat. I love your hat.
I know right?
It is amazing. I just want to compliment you.
Oh, That is pretty cool hat. Thanks. Thank you. Bye.
That's what you wanna hear.
เนี่ยแค่นี้มีความสุขแล้ว คืออยู่ดีก็แบบมีผู้ชายใส่ชุดเสือมาคุยด้วย
บอกว่าหมวกสวย
อันนี้มันเกิดขึ้นจริงไม่มีเตรียมเลยนะ เนี่ย
เนี่ย อยู่มา 15 ปี ไปไปมามาลอนดอน 15 ปี
ลอนดอน fur ครั้งแรก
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 แล้ววันนี้ที่มาไอ London Fur เมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้จะไปดูเขานะคะ ตั้งใจนัดกันแถว Tower Hill เพราะว่ามันจะเป็นทางเดินไปทางโซนนั้น Tower Bridge
ใช
และก็จะไปสู่ร้าน Slurp
่ Slurp Noodle ซึ่งก็เลยนัดกันที่นี่ แต่ว่าชีปาก็คือพากูมาวิ่งตามคนใส่ fur อะดีใจที่ได้มาออกไกลบ้านอีกครั้งนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในรายการที่บอกเลยว่าจริงๆมีความเครียด เครียดจริงๆ
ผมว่ากูจะมีอะไรมาพูดไหมอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นการแข่งกับดาราในช่อง <laughs> คือรู้สึกว่าเหมือนแบบ คือในฐานะที่แบบเป็นคนที่ตามดูอย่างชีโอ๊กอย่างเงี้ย
เรารับอันนี้สิ เรากำหนดบทบาทตัวเองไปแล้วไง ว่าเราไม่ใช่ดาราเป็นนักข่าว
เอ้ย ใช่ เราเป็นนักข่าวสำนักข่าวไทยเลิฟ
เออ
งั้นเราจบ แล้วก็หลาย ๆ คนในเวลามาช่องยูอ่ะเขาจะดูมีความรู้อ่ะ คือจริงๆวันนี้ตอนนัดที่เนี่ย คือรู้ว่าสิ่งที่ต้องทำคือต้องแอบ Google เลยนะว่าเฮ้ยประวัติของ Tower of London คือ
นี่คืออะไร คนที่มาในช่องบอกว่าดูมีความรู้ให้สังเกตคำว่าดูมี คือมันเป็นลักษณะว่าดูเหมือนเฉยๆ
ดู โอเค งั้นวันนี้ก็คืออย่าคาดหวังนะคะ วันนี้เนี่ยจริง ๆ เรากำลังจะเดินไปที่ร้าน Slurp Noodles
หลักๆคือจะมากินอาหารวันนี้อยากไปกินอาหารที่ร้านนาง
ใช่แต่จะพาคุณแบบเดินผ่านในแบบคุก พาคุณเดินผ่านคุกนิดนึง
นี่คือที่แอนโบลินโดนตัดหัวไงคะ
ถูกต้องค่ะ
Tower of London
ถูกต้องค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็ยังมีแอนโบลินนั่งอยู่ตามสวนถือหัวตัวเอง
อ้าวไม่แน่นะ
ถ้าเห็นนั่นคือเป็นเขามาโชว์นะ
ถูก
เขามาโชว์
ประวัติศาสตร์เราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า divorce beheaded died divorce beheaded survive
Divorce beheaded survive
นะคะนั้นคุณแอนโบลินเนี่ยถูก beheaded
beheaded ก็คือตัดหัวนะคะ
ถูกต้อง
ใครที่ไม่เข้าใจว่าอะไรคือ 6 คำนี้ ให้ไปดู People You May Know ตอน Henry ที่ 8 นะคะเพราะอาจารย์หน่องได้พูดหมดแล้ว
เลิศ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้น
ถูกต้อง
เรื่องเกี่ยวกับ Tower of London ทั้งหมดเราจะไม่พูดอีกแล้ว
ถูกเอาดีมาก ดีมากความเครียดหายหมด
มาถึงตรงนี้น่าจะคุ้นๆแล้วค่ะ
นี่
สิ่งนี้ สิ่งนี้ นี่ให้ดูนะคะ Tower Bridge ด้านหน้า
นี่นี่นี่ไปแพนกล้องไป จะบอกว่าใครที่มาช่วงนี้หรือช่วงไหนก็ตามในโซนที่คนเยอะๆอะให้ระวังมือถือ
นะคะแล้ววิธีการหนึ่งที่เราต้องทำตัวไม่ให้เป็นที่สังเกตของโจรคือต้องแต่งตัวให้มันดูแบบ
ให้มัน
ไม่น่าสังเกต
ใช่แบบเนี้ยแบบดูแบบ นึกออกไหมดูแบบเฮ้ยคนนี้เขาก็ปกติอะไรอย่างเงี้ย
สมัยเรียนอ่ะไม่เคยเห็นใส่ชุดนิสิตนะ
คือเวลามาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอันที่แบบกลัว
ชุดจะต้องมีสายห้อย
คือรู้ป่ะ เวลาแบบเจอฟาจะกลัวเพราะฟาเป็นคนที่เหมือนเก็บอดีตเราไว้เยอะอะแล้วมันเป็นยุคที่ไม่มี digital footprint อะคือเหมือนตอนชวนฟามาคุยฟาก็เป็นคนแรกที่แบบพูดถึงเพนชวีอะแล้วเราแบบเรารู้สึกแบบคืออดีตบางอันของพี่อะพี่ไม่ต้องการให้มันจบแค่นั้น get ป่ะเฮ้ยฟามันเป็นเด็กที่แบบมันเห็นอดีตกูเยอะแล้วกูแบบฟามันจำอะไรได้บ้าง
เพนชวีคือเลขาที่เดินตามจด
ใช่
เวลาเห็นตัวละครไฉไลในละครอ่ะ
คือคนนั้นคือ
มีอยู่จริงนะ
มีอยู่จริง
นางมีอยู่จริงนะเป็นอย่างนั้นนะสมัยเรียนอ่ะ
ตั้งแต่ ตอนอยู่ปี3อะเพนชวีจดที่พี่หน่อยอย่างเงี้ย
แล้วเพนชวีอ่ะก็นั่งจดจดจดแล้วก็คอยบอกว่าพี่คะวันนี้เย็นนี้พี่มีนัดซ้อมเชียร์เวียนค่ะ น้องเพน บอกเขาไปว่าเราไปไม่ได้สมัยเรียนนะคะความเข้าถึงยากความเยอะอย่างอันนี้พูดเองเลยใช่ไหม
พูดเองก็คือเรามีอดีตอะค่ะเรามีอดีต
คือ เมื่อก่อนเนี่ยทั้งอบจ จะสื่อสารกับนางอ่ะไม่มีใครกล้าคุยเว้ย ไม่มีใครกล้าคุยทุกคนแบบลงความเห็นแล้วบทว่าFAROSE ไป ไหนอะคุยกับลูกกอล์ฟนิเทศ ทำไมต้องเป็นฉันอะเธอเหมาะที่สุดแล้วแล้วทั้งหมดทั้งมวลอะความแรงก็คืออีกคนที่ไปคุยคือFAROSE
ยกมือ ใช่
และFAROSEก็เป็นคนเดียวที่นางคุยด้วยจากอบจ
ใช่ คือต
ไม่มีใครคุยกับนางได้
อนนี้พอมองย้อนกลับไปเราแบบเราขอโทษทีมอบจ.ด้วยนะคะแต่ก็ทำให้เราได้เจอน้องฟาแต่ว่าเราพี่ไม่รู้ว่า พี่เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็แบบว่ารู้สึกเหมือนดูละครเยอะอะ
ไม่มี character มี character
เรารู้สึกว่ามันเป็นความ fierce get มาคือการที่เราเป็นเด็กปี3เป็นนิสิต
แล้วนำแฟชั่นแต่ไหนแต่ไรใส่กางเกงรีบๆ
โลกใบนี้มันแบบ the world is your oyster ใช่ป่ะแล้วเราก็รู้สึกแบบว่าฉัน fierce อะฉันมีเลขาดูฉันสิฉันเป็นนิสิตปี3ฉันมีเลขา
แล้วเลขาที่ว่าไม่ได้มาจากบ้านนะก็เป็นนิสิตปี2ซึ่งทำไมเราถึงสร้างชนชั้นในมหาลัยด้วยการเอารุ่นน้องมาเป็นเลขาส่วนตัว แล้วถามเพนทำไมเพนถึงไปจดอันนั้นให้พี่ลูกกอล์ฟอ่ะเราจะได้ฝึกงานไงเขาบอกจะได้ฝึกแบบ
ใช่ใช่ ใช่
การคิดการแบบแบ่งงาน นี่ให้ดูนี้ให้ดูนี้
นี่ดูสิดูสิ เนี่ย gratitude เห็นไหม เนี่ย แล้วคือจากแบบว่าพวกเราก็นั่นแหละแล้วก็ปีนบันไดทางสังคมมาประมาณนึง
ใช้คำว่าเราเลยเหรอ
เธอไม่ปีนหรอ
ยังอยู่ที่เดิม ฉันยังอยู่ที่เดิม
พวกเราก็ปีนบันไดทางสังคมประมาณนึงพอเราได้มาเจออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันก็ต้อง appreciate อะเราก็มาไกลประมาณนึงนะอันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้ดูซึ้งนะแต่รู้สึกแบบเข้าใจป่ะในวันที่แบบนั่งรถสองแถวหรือเดินหรือเอางี้เธอจุดสูงสุดในชีวิตตอนเด็กอะคือเดินตลาดกิมหยงแล้วซื้อเกาลัด
ใช่ เนี่ยคนหาดใหญ่เหมือนกัน
ซื้อขนมหมี่เธอ get ป่ะต้องไปซื้อขนมหมี่อะคือนั่นคือจุดสูงสุดคือกินขนมหมี่เธอแล้วพอมันมาอยู่ตรงนี้เราก็แบบโอเคอะกูต้อง appreciate ล่ะมึง
นี่จะบอกว่ายุคที่ YouTube มันยังไม่เฟื่องมากอ่ะ นางคือคนแรกนะ นางคือคนแรกของประเทศฉันพูดเลย
คนไทยคนแรกนะ
คนไทยคนแรก
LG and Friends อะ
คือนั่นคือยุคแรกนะ คือฉันบอกเลยว่า FAROSE เนี่ยหลังมากแล้วนะ LT and Friends อะยุคแรกคือไปยืนถ่ายโซโหไชน่าทาวน์
แล้วก็ใช้
แล้วไปยืนบอกว่า ฉันได้กลิ่นอ้วกหมู
แล้วก็คือแบบฉันเป็นมันเป็น vlogger ยุคแรก ๆ เลยถือว่าเป็นยูทูบเบอร์เลย
อย่างนั้นเลยตัดเอง
แล้วตัดเองแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนั้นจำได้เลยว่าเอาไปลง YouTube อ่ะแล้วคนดู 50,000 วิว
เยอะมาก
ในตอนที่แบบว่าภาพแตกทั้งหมดไม่มีความเป็น HD แล้วก็คือมี 50,000 วิว ก็คือคุยกับเพื่อนที่นิเทศไม่เหมือนเดิมเลยแบบว่าเธอแบบ
เนอะ ฉันมีคนดูฉัน50,000นะ
แบบเธอไม่ใช่เพื่อนฉันแล้วนะ
เข้าใจนะ เพราะว่าเคยลง Womanizer แล้วได้50,000วิวเหมือนกัน
ตอนนั้นน่ะ
แล้วแบบ Womanizer 50,000วิว
มันเกินไปแต่ก่อนอ่ะ
คิดดูว่า50,000วิวมีค่าขนาดไหน ขนาดที่ Britney Spears และ Sony Music แจ้งลบคลิปนั้นนะ
ตอนนั้นมันคือมันเชิดนะ ตอนนั้นคือเดินเดินออกไปแบบซื้อของตามตลาดสามย่านมันรู้สึกแบบทุกคนรู้จักฉันนะ
เฮ้ยแต่มันสนุกจริงพี่จะบอกให้นะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ LG and Friends นี่คือยุคแรกนะ ของการได้เห็นภาพในต่างประเทศก็คือลอนดอนเนาะ
เออใช่ใช่ตอนถ่ายที่ลอนดอนแล้วก็ถ่ายกับพวกแบบมือถือเก่าๆเลย
ถ่ายลอนดอนเยอะ
แล้วก็กล้องที่มันไม่ HD อ่ะ
ใช่
แล้วก็ถ่ายแต่ตอนนั้นสำหรับเรามัน HD มากแล้วนะ
<laughs> มันชัดมากแล้ว
ตอนนั้นคือเก๋ fierce บุกเบิก pioneer
ทั้งหมดนี้ใครบอก
trailblazer ไม่
ใครบอกเราบอกตัวเอง
เราบอกตัวเองไม่มีใครแปะให้เราเลย แล้วพอเราตระหนักได้พอเราโตขึ้นเราตระหนักได้ว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้บุกเบิกมันก็ได้ trailblazer ขนาดนั้นเราก็เลยทำคลิปทุกอย่างเป็น private
<laughs> พอด้านในอ่ะเต็มไปด้วยข้อความที่ไม่ PC เพิ่งเข้าใจว่า โอ้ฉันไม่ควรเอาตัวเองลงไปเป็นส่วนหนึ่งของ digital footprint
ใช่ ถูกต้อง ไม่ PC ไม่ woke ไม่ขับเคลื่อนสังคม
ด่าทุกอย่าง
ด่าทุกนะคะ ก็ตามนั้นนะคะคือเราทุกคนมีอดีตเนาะ
แต่เราก็ยอมรับว่าเราโตขึ้นไง
ก็ต้องโตขึ้นเธอ
ถูกไหม
เอางี้ฟ้าว่าไม่ได้เจอพี่มานานมากพี่โตขึ้นไหมล่ะ
เปลี่ยนไปเยอะมาก เปลี่ยนไปเยอะมาก
เออฟ้าก็เปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนเด็ก
ทุกคนก็ต้องเปลี่ยนไป ถ้าเราไม่เปลี่ยนไปเราจะเกลียดตัวเองทำไมเรายังเหมือนเดิมล่ะ
ถูก ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะเออ
ไม่ต้องเกลียดอดีตของกูค่ะ กูเกลียดเขาแทนแล้วค่ะ ฮัลโหล มันจริงอ่ะ มันจริงอ่ะมาเกลียดอดีตของกูทำไมกูเกลียดเขาไปแล้ว
กูเกลียดตัวเองแล้วแค่นี้กูเกลียด
แล้วเนี่ยแล้วคือตอนนี้อยู่ในยุคที่เหมือนแบบรอล้มมาดูคอนเทนต์ก็เมื่อไหร่อีพี่ฟ้าจะล้มเมื่อไหร่อีกอฟจะล้มกูล้มแล้วกูลุกทันทีค่ะ
ไม่ต้องดู พี่ล้มบ่อยค่ะ พี่ไม่ค่อยฟูมฟายให้ใครเห็นแค่นั้นเองไปค่ะ
กำลังจะเดินไป Slurp Noodle จริงๆ ถ้ามาลงที่Tower Hill อะค่ะ ก็เดินไปง่าย หรือไม่ก็ลงที่ Aldgate East ถ้ามา Tower Hill จริงๆเดิน ถ้าเดิน 8 นาที ถ้าวิ่ง 3
เออ ซึ่งเราก็จะ
เดินแต่วันนี้อยู่กับชีฟ้าเนี่ยครึ่งชั่วโมงละ
เดิน <laughs> ยังไม่ถึงตรงนั้นเลย
ชวนคุย คุยนี่คุยขิงค่ะฟ้าแต่ขออย่างหนึ่งนะ digital footprint ในอดีตให้มันจบกับฟ้าได้ไหมคือฟ้าเป็นคนกุมความลับฉันเยอะมากนะฉันว่า จริง
ทำไมเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันเขาเรียกอะไรนะสำนวนอะที่เหมือนแบบไก่เห็นตีนงู
ไก่เห็นตีนงูมึงเห็นยิ่งกว่าตีนกูอีฟ้าแต่ก่อนแต่งหญิง แต่งหญิงเก่งเออแต่งหญิง drag เออ drag race
ฉันจะบอกเลยนะว่า อ้าวนี่พูดเลยนะใครจะบอกว่าจุฬา conservative ยังไงเราไม่เถียงเนาะแต่อย่างหนึ่งที่เราชอบในจุฬาคือมีพื้นที่เราแต่งหญิงค่ะ
เออ แต่งหญิงเราแต่งหญิงเยอะมาก
เราแต่งหญิง แต่งหญิงเป็นเรื่องปกติมากมีอยู่ครั้งหนึ่งเคย
เคยอะไร
จบมาเป็น10 กว่าปีแล้วก็มานั่งดูรูปเก่าๆเพื่อคัดรูปไปทำอะไรสักอย่างไม่รู้อะ มีน้องถามว่า นี่พี่ทำไมแต่งหญิงเยอะขนาดนี้ครับ
ฟ้าแต่งหญิงเยอะมากมีวันฉันเดินไปแถวโรงอาหารอักษรน่ะเธอก็แต่งหญิงถือโทรโข่งอยู่นะ แล้วแต่ก่อนแต่งหญิงคือแต่งเองนะ
ไม่ใช่
ไม่เน้นสวยไม่เน้นอะไรนะแบบพวกเราอะวิกเวิร์กก็สวมเข้าไป
หาโอกาสไงสมมติบอ่กว่าเออพอดีว่าเขาต้องการพิธีกรเข้างานนี้อ๋อได้ค่ะยกมือ
ใช
เขาก็ดีใจกันเนาะว่าทำไมมีคนอาสาเป็นพิธีกรป่ากูอยากแต่งหญิง
แต่งหญิงแต่งหญิงก็คือ
แล้วแต่งหญิงขึ้นเวที Freshie Night อาจารย์เดินมาด่าทำไมนิสิตถึงไม่แต่งตัวเป็นแบบชุดนิสิตให้เหมาะสมใช่ปะ อีนี่เชิดใส่อาจารย์พอขึ้นเวทีขึ้นไปกรีดการได้ประมาณหนึ่งแมตช์เดินลงมาปุ๊บอธิการเดินมา คุณชุดสวยมากขอบคุณที่ทำเพื่อมหาลัย ฉันรักอธิการมาก
แต่จริงๆเราทำเพื่อใคร
เธอตัวเอง อธิการคิดว่าการที่ฉันแต่งหญิงเป็นการเสียสละ ให้มหาลัยให้วันนี้มี entertainment ในมหาลัย
นั่นแหละ
แต่นะคะอันนี้คือไม่เคยมานะแถวเนี้ย
โอเคอันนี้คือเป็นแถว
นี่ลอนดอนจริงปะ
นี่ลอนดอนจริง St. Catherine Dock ก็เนี่ยกำลังจะไป Slurp Noodles นะคะเมื่อเทปนี้ on เมื่อไหร่ไม่รู้
อ่ะถามเลย
เออ
Slurp Noodles
โอเค
เกิดได้ยังไง
Slurp Noodles เกิดจากการที่เหมือนพอ เรากำลังจะย้ายมาใช้เวลาที่นี่เป็นหลักแล้วเพราะตอนนี้เนี่ยพี่อยู่อังกฤษเป็นหลักแล้วเนาะแบบ
แต่งงานเรียบร้อย
เรียบร้อย
คือวีซ่าอะไรฮะตอนนี้
ตอนนี้เป็นวีซ่าคู่สมรสก็คือลักษณะ spouse
spouse ปะ ขออนุญาตแซ่ตัวนี้สวยอ่ะ
สวยไหมเออ
สวยแบบไม่ตั้งใจด้วยอ่ะให้ดูหนึ่งสองสาม
อ่ะพักเรื่องผัวกูก่อนเออแล้วก็ดูวิวก่อนสวย เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยนี่มันมุมลับมากเลยมัน
มันมุมลับอันนี้
Catherine Dock
St. Catherine Dock อันนี้มุมลับจริงแล้วเห็นไหมเดินไปก็จะเห็นเป็นแบบเนี่ยก็ที่มี
อ๋อ
The Shard อยู่ตรงนั้น
ข้างหน้านี้เดอะชาร์ต
นั่นคือ The Shard นะคะเห็นไหมมุมลับไหมล่ะไม่เคยมาเห็นไหม anyway ก็เลยเรื่อง
อืม
spouse visa อ่ะก็พอเรา ตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าเราจะมาแต่งอะไรอย่างงี้นู่นนี่แล้วเราทำงานได้คำถามคือเอ้าในเมื่อเรามารู้จักกับ
อืม
รุ่นพี่แล้วก็เขาเป็นเหมือนคุณแม่ของเราชื่อว่าพี่สายพินเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอยู่จะไปทำงานอะไรแบบทำไมไม่มาร่วมทุนเพราะว่าเขาอยากจะเปิด
ค่ะ ค่ะ
ร้าน
ร้าน
อันนี้อยู่ก็คือ Slurp Noodles นี่แหละตอนแรกกะว่าจะมาเป็นแค่
อืม
investor
ระวังพื้น
ชอบมากฟ้าแล้วทางเดินปกติ อีฟ้า
แป๊บนึงจะลบจริงๆทำไมไม่
เลยแล้วอีฟ้าเดินขึ้นหินทำไม แล้วเขามีที่นี่ลอนดอนคือ ฟุตบาทเขาค่อนข้างดีแต่อีฟ้าเดินขึ้นหินมึง
เอาอย่างงี้อ่ะต่อ
ก็เลย
ก็เลยบอกพี่สายพินว่า
เขาก็บอกเออนั้นมันลงทุนไหมแล้วเราก็บอกโอเคนั้นเราก็มาเป็น investor แล้ว พอไปไปมา
นี่ปะ
ใช่เราก็ไม่ได้อยาก แค่ invest แล้วเราอยากจะ involve เพราะว่าเรามีศักยภาพ อ่ะเขาก็เลยบอกว่าเอองั้นเรามาทำงานที่ร้านเลย
เราลวกก๋วยเตี๋ยวเป็น
อ๋อไม่ได้ค่ะ
<laughs>
ไม่ศักยภาพเราคือดูแลลูกค้า เราเป็นแบบ customer service เจาะแจ๊ะแล้วเราก็เป็นตอนนี้ก็เป็นอารมณ์แบบเป็น
จอแจได้
marketing manager อยู่
หน้าทางเราเลย
ใช่ แล้วก็ตอบลูกค้าทั้งหมด คนที่ดู Google Reviews เป็นเรา คนที่ดูกับลูกค้าในดีลกับพวก DM เป็นเรา
นอกจากดู Google Review แล้วยังเขียนรีวิวเองด้วย
ประมาณอันแรกที่เริ่มร้านแต่หลังจากนั้นค่อนข้าง
<laughs> โอเค
authentic
ก็คือสรุปคือเป็นหุ้นส่วนนะคะแล้วก็
อืม
PR ทำงานจริงด้วยเป็น Marketing PR อะไรไป
ถูกถูก ถูกถูกแล้วก็รู้สึกว่าเออก็รู้สึกชอบกับงานอันนี้อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวข่าวดีนะคะเราจะเปิดสาขา2กับ3แล้ว
ที่
สาขา2ที่ Liverpool Street สาขา3ที่โซโห
ว้ายจริงเหรอ
Yes
เฮ้ย เฮ้ยดีใจด้วย
เจอกันค่ะ เอาเลยต้องเลยก็มัน
มันมาก
ไม่มั่นมาก <laughs> เกลียดเหรอเกลียดความมั่นเหรอ
<laughs> คือจริงๆเรื่องมาตัดตรงแรกก็ได้ว่าอ๋อคุณพี่สายพินมาชวน
ใช่
ก็ได้แต่ว่าความแบบต้องให้ผัวมา
แต่ว่า
involve ด้วยอ่ะ
เออมันไม่ได้อะมันรู้สึกว่าไม่งั้นเส้นเรื่องมันจบง่ายไงกระเทยมันพูดไปเรื่อยแต่จริงๆคืออ๋อมีคนชวนลงทุนค่ะก็เลยทำร้านมันแค่นี้ไง
มันก็เลยรู้สึก จบ เรื่องไม่ได้ยากขนาดนั้นเลย
อ้าวก็เดินมันตั้ง8นาทีถ้าคุยแค่เรื่องนั้นมันจะคุยอะไรต่ออะ
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
เอาถึงแล้วนี่ค่ะ
ถึงแล้ว Welcome to Slurp Noodles Open นี่จะบอกก่อนนะชีฟ้าความภูมิใจนะ Food Hygiene Rating มาตรวจครั้งเดียวได้5ดาวนะ เขามาตรวจครั้งเดียวนะทำ
แต่ถ้าตรวจครั้งที่สอง
5สิ
นี่ slurp ใครที่คุ้นๆมันก็คือคำเดียวกับคำว่า Slurpee
Slurpee ถูกต้องถูกต้องเพราะมีเสียงซูดไง เนาะ try not to slurp นะคะ อย่าซูด Hi
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีจ้
นี่อยู่
ค่
า
กับพี่ๆเชฟพี่วอนใช่ไหม
ะ
จ้า
คะ นี่ พี่วอนเป็นไงคะ ร้านเราคนยุ่งไหม
โอ้ยุ่งมากๆเลยขายดี
ถ้าช่วงลูกกอล์ฟมาคนยุ่งไหม
ลูกกอล์ฟมาทีไรยุ่งเลยแหละ คนมาถามหานะลูกค้ามาทีไรถามหาคุณลูกกอล์ฟ
นี่ไง
ถามหาเจ้าของร้าน
DM มาก่อน DM มาในร้านนะคะก็เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนแหละจริงๆเจ้าของมันก็มีหลายคนก็ดีใจที่เหมือนแบบว่าคนตามเรามาอะไรอยากจะบอกว่าร้านอย่างเงี้ยเราทำเองไม่ได้
แม่น
เพราะว่าสิ่งที่ทำไม่ได้ในร้านเนี้ยคือทำอาหารค่ะ
ซึ่งเป็น part สำคัญที่สุด
แต่อย่างอื่นจะทำได้หมดนะคะ นี่เป็นหลังร้านของเรา สุดๆ ขออนุญาตนะคะ นี่ก็ที่เป็นครัวของเรา นี่บอลรบกวนหรือเปล่า นี่เห็นไหมก็เป็นแบบ
นี่เห็นไหม5ดาว hygiene
ใช่ครัวเปิดแล้วก็เวลาลูกค้ามานั่งเขาจะเห็นแบบว่าคนทำอาหารอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นนะคะ
ชุดเข้าครัว
สุดเข้าครัว อย่างนี้ไม่ได้เลย
<coughs>
พี่บอลไม่ได้เลย
เพราะไม่ hygiene ใช่ไหมคะ
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เนี่ยก็เลยอยู่แค่ตรงนี้ไงนี่ไงเห็นไหมฉันอยู่แค่ตรงนี้ค่ะไม่เข้า
ไม่หายยินไม่หายยิน
ชอบที่เป็นครัวเปิดเพราะว่ามันเห็นบรรยากาศไงว่าทำสดๆตรงนี้เลย
เป็นไงบ้างอ่ะเข้ามาละเอาบรรยากาศเอาไวก่อน
รู้สึกว่าไม่อึดอัดอ่ะ
เออ
มีความแบบสบายๆเออ
นะคะ
แสงสีแสงกำลังดีเออ
ตรงนี้จริงๆมีบาร์ถ้าเกิดว่ามาเป็นแบบจันทร์ถึงศุกร์อะค่ะก็จะมีเชฟทำซูชิให้สดๆฝั่งนี้
ฝั่งนี้ อ๋อแต่วันนี้ไม่ใช่วันจันทร์ศุกร์ก็จะไม่มี
ถูกต้องวันนี้เป็นวันเสาร์ก็จะไม่มีซูชิจันทร์ถึงศุกร์ก็จะมีเป็นแบบซูชิเสิร์ฟด้วย
เห็นไหมไกลบ้านอ่ะขนาดว่าร้านที่นัดกันมายังปิดบางโซนเลยอ่ะ
ไม่อร่อยไม่คิดเงินนะคะ
อุ้ย ไม่อร่อยเลยค่ะ ตอนนี้นี่คือความภูมิใจนะคะว่าชีลูกกอล์ฟ ออกแบบเอง
ใช่ ก็จริงๆก็มีทีมกราฟิกช่วย <laughs> แต่เราก็มีไอเดีย
สั่งอาหารมา
เริ่มโอเคน้องฟิล์มคะขอเป็นfried wonton ค่ะ fried wonton ขอเป็น quail egg quail นี่คืออะไร
นกกระทา
ไข่นกกระทาซุยไมไหมเธออยากได้เป็นแบบซุยไม pork หรือ pork
ซุยไมคือขนมจีบ
ใช่
พอค่ะ
pork ซุยไม pork
พูดตั้งนานมันคือขนมจีบหมูค่ะ
มันก็ตั้งชื่อให้มันดูแบบมีกิมมิคเข้าใจปะ
หมูพิง
หมูพี่ <laughs> ใจ ใจ
แก
เกลียดปะก็เหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยที่คิดชื่อก็หมูพิง
หมูพิง
ฟ้าเธออย่ามาแฉเมนูฉันนะ
แต่มันดีเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเราควรจะให้ชาวต่างชาติหรือใครอะได้รู้จักว่าสิ่งนี้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่ามีหลายคนพยายามจะแปลชื่อเมนูไทยให้เป็นแบบภาษาอังกฤษมานำให้ชื่อแบบไทยอ่ะถูกกลืนหายไป
ถูก ถูก อันนี้ขอพูดประเด็นหนึ่งคือถ้าภาษาอังกฤษเขาสามารถ anglicize
อืม
คำต่างชาติจำนวนมากมายใช่ไหมอย่างบางกอกเขายังเป็นแบบ Bangkok แบบปารีสเขากลายเป็นแบบปารีส
แล้วทำไมของไทย
ทำไมเราจะ Siamize คำเหล่านี้ไม่ได้
Verb to Siamize
ทำให้เป็นสยาม <laughs> สร้าง verb main พี่ขอเป็นอันนี้ค่ะเย็นตาโฟเย็นตาโฟเวจจี้
พี่เอาเส้นสุโขทัยค่ะ
เส้นสุโขทัย egg noodles ค่ะ
ค่ะเป็นบะหมี่นะคะ Egg Noodles
อืม
อุ้ยเสียงกรอบแบบเวอร์มาก ASMR หรือเปล่า
เสียงกรอบเวอร์มากคุณเกี๊ยวไข่นกกระทาทอด อืม
คือใน Google Review อ่ะ เขาได้รีวิวดีมากนะ ได้ 4.7
อ่า
จนกระทั่งมีคนอ่ะ คนหนึ่งอ่ะ มาเขียนว่า best noodles in town เราให้หนึ่ง ให้ดาวหนึ่งดาว
แต่ว่ามีคนมา defend
อืม
ว่ามี2กรณีซึ่งพี่คิดว่าใช่เพราะคนคนนั้นยังไม่ได้มาตอบเป็นคนคนไทยเป็นแฟนคลับกรณีแรกคือเขาคิดว่า1ดาวหมายถึงว่าเธอคือยืน
ยืนหนึ่ง
1กับอีกอันหนึ่งอันนี้ไม่เคยคิดเลย จนกระทั่งมีคนมาพิมพ์บอกว่าเขาอาจจะคิดว่าดาวขาวอ่ะ คือให้ดาวคือหมายถึงว่าพอกดดาวดำมันคือ1
คือที่สุดแล้ว อืม
แต่ว่าจริงๆที่อยากจะให้อ่ะคือขาวเขาต้องการให้เรา4จริงเขาอยากให้เรา4เก็ตป่ะ
ให้ข่าวทั้งหมด นี่อยากให้ดูสีก่อนนะคะ สุโขทัยแบบแห้ง นี่
แล้ว
สุโขทัยแบบแห้ง แต่ดูเครื่องแล้วอ่ะ สีสวยมาก
สีได้ไหม พี่อยากเครียดแล้วเนี่ย
อืม อร่อย Google Review 5
เลิศ
ชาวช่องท่านใดมาลอนดอนนะคะ ณ เวลาที่เทปนี้ออน แปลว่าน่าจะมีสาขาที่โซโห แล้วก็ลิเวอร์พูลสตรีทแล้วอย่าลืมแวะมาลองบะหมี่และ
Yes
noodle ทุกอย่าง
แล้วขออย่างหนึ่งเพราะว่าชาวช่องเนี่ย น่าจะมาที่นี่เยอะถ้า portion เล็กไป เนี่ยอันนี้ถือว่า portion เล็กไหมคะ
อร่อยมาก
นะคะถ้า portion เล็กไปคุณต้องบอกที่ร้านเลยทุกอย่างเนี่ยคุณสามารถเจรจาได้ที่ร้านอันนี้มันเป็น policy ของร้านอยู่แล้วนะถ้าไม่ happy กับอะไรนะคะทุกอย่างคุณต้องบ่นตรงนี้เพราะถ้าคุณไปบ่นออนไลน์
เราแก้ให้ไม่ได้
เราช่วยไม่ทัน
ลูกค้าที่เรารักที่สุด คือลูกค้าที่บอกเราตรงๆ
อืมอืม
สุดท้ายแล้วมันไม่มีใคร please ทุกคนได้ 100% หรอกถูกไหม
ถูก
แต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานกับใคร เขาไม่พอใจอะไร แล้วเขาบอกเราตรงๆอ่ะ เราจะแบบขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะไปแก้ให้นะคะอย่างน้อยเรารู้ว่ามันผิดพลาดอะไรเราก็ไปแก้ได้ถูกไหมฮะ
จริง ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้ แถมโดนเมาส์โดนด่าในที่อื่นอ่ะ ที่เราก็ไม่สามารถตามไปได้เราแก้ไม่ได้
เราแก้ไม่ได้เราแก้ไม่ได้
มันไม่มีอะไรที่จะเป็น solution ได้เลยอ่ะ
เนาะถูกต้องเพราะฉะนั้นตามนั้นเป็น
มีอะไรบอกค่ะ
policy ของร้านค่ะนะคะถ้าไม่ happy
แต่ถ้าบอกแล้วและยังไม่แก้ แจ้ง Marketing Manager เลยค่ะ เกลี้ยงนะ
เกลี้ยงนะอันนี้ของดิฉันนี่ดิฉันกินซุปไม่ไหวแล้วนะ นิดหน่อยนะ
คนเดียวที่กินไม่เกลี้ยง
มันซุปอะทุกคนมันแบบมันกินเดี๋ยวเยี่ยวค่ะมันไปกินน้ำเยอะขอโทษมันกินน้ำเยอะค่ะมันเหนื่อย
นี่ คนที่ชอบจริงอยู่นี่
ตัวจริงขอบคุณนะคะก็วันนี้แบบดีใจหวังว่าฟ้าจะรู้สึกดีขึ้นกับอังกฤษเนาะ
ไม่เคยรู้สึกแย่
<laughs>
อย่าลืมนะคะ Slurp Noodles ณเวลาที่ on tape เนี่ยเราเชื่อว่าจะมีที่ London Dock นะคะ ถูกไหม
Liverpool Street
แล้วก็ Soho นะคะ
ถูกต้องค่ะ
ก็อย่าลืมมาทานแล้วก็แท็ก
ใน IG ของลูกกอล์ฟ LG ได้เลยหรือว่า IG ร้านก็ได้
IG ร้านก็ได้
หรืออีก scenario นึงคือวันที่คุณมาเนี่ย ก็คืออาจจะไม่มีแล้วสักสาขา เพราะเราเหนื่อย ขอบคุณค่ะ
จาก Tower Hill ในวันนี้มาจบที่ Slurp Noodles นะคะ ประทับใจอิ่มอร่อยมาก หวังว่าใครผ่านมาลอนดอนอย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ วันนี้ขอขอบคุณนักข่าวสาวค่ะ
สำนักข่าวไทยเลิฟขอบคุณนะคะที่มานะคะ ขอบคุณค่ะ นี่คนดูยังอยู่เหรอ
ยังอยู่
คนดูไม่ไปเหรอ แล้วตอนนี้คนดูเมนไม่ชอบลูกกอล์ฟกับ FAROSE ก็บอกให้ออกตั้งแต่แรกไง
ขอโทษค่ะ
ขอบคุณค่ะไปแล้วนะ
ไปไหม สวัสดีค่ะ
ตามนั้นนะกด subscribe FAROSE ด่วน
ไกลบ้านจบแล้วนะคะ ขอขอบคุณเวสป้าอีกครั้ง Viva la Vespa ไม่มีอะไรฉันแค่อยากพูดคำว่า Viva la Vespa